แต่ถ้าเขาไม่มีใจทำไปก็เท่านั้น ถูกอะเปล่า คือผมพูดถูกหรือเปล่า จีบไปแต่ถ้าเขาไม่มีใจทำไปก็เท่านั้นไร้ประโยชน์ครับ ถ้าแบบว่า เขายัง เลือกที่จะ แบบว่า ไม่ได้คิดว่าจะเลือกค่ะไม่ได้แบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่คิดจะเลือกใครสิ แบบว่าทำไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะคือ ถ้าเขายังแบบว่า คิดถึงคนเก่าอยู่อะเออคนใหม่เข้าไปมันก็เท่านั้นเองจริงๆไปเปลี่ยนหัวไปเปลี่ยนใจเขาไม่ได้หรอกครับ เราเคยลองแล้วหรอ ก็ก็ยอดดอยก็ส่งข้าวส่งอะไรให้ทำไมจะดูไม่ออก ถ้าเขา ถ้ายอดดอยเข้าหาอย่างเดียวแล้วเขาไม่เข้าหายอดดอยเลยยอดดอยก็ยอดดอยก็เหมือนทำไปเท่านั้นน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยอดดอยก็เห็นเขาออกจะอยู่กับแฟนเก่าเขาออกจะบ่อย อายอเศร้าว่า ไม่ได้เศร้าน้องเฮงแค่แบบว่าแค่แค่เหมือนกำลังจะอธิบายให้คนดูฟังว่า แบบว่า ถ้า สมมติว่าเราอะทำดีแทบตายอะ สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคนนั้นอะมันก็ต้องเป็นคนนั้นเปล่าวะถูกปะ ดูดิคุณผมอะคุยเอ้ยไม่ได้คุยดิผมอะ ตั้งแต่วันนั้นอะ ผมยังไม่มีเบอร์เขาเลย คิดมาก จริงๆก็ save ตัวเองแหละไม่อยากให้ตัวเองไปเจ็บไปอะไรก็เลยแบบว่า ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเสียใจ ไม่กลัวเหรอ เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ไม่เอาอะกลัวเจ็บ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขากลับไปคบกันขึ้นมา หอนเลย มีหมูเป็นเพื่อนละกันได้มีหมูเป็นเพื่อนว่าไงอ้วน ว่าไงไอ้อ้วน เป็นไงไม่ต้องมีแฟนสามารถเรียกอ้วนได้ด้วย น้องเองชีวิตชีวิตเราจะเหงาเกินไปหรือเปล่า ฉันมีแค่เขาที่ใจเธอนั้นต้องการ ถ้ากลัวก็อดนะตัวแสบ ไม่ คือ ดูดูก็รู้ว่าคำตอบมันเป็นยังไงอ่ะ ใครดูใครก็รู้ว่าคำตอบเขา คำตอบเขาจะเป็นคนนั้นน่ะโหตัวจะเอาตัวเองเข้าไปเจ็บทำไม ไอ้ผมไม่เข้าใจ ไอ้เราก็ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเจ็บ เซฟตัวเอง ไม่เจ็บ ไม่ปวดด้วย เงียบเงียบตัวแสบ อ้า อ้า